เท่าเท่าน้งทุกคนในะเหล่าาี่ยูฮุนไดบ,อบ,บ,นนะบอ่อนนั่นนะ่ะยูวอะบ่อนใกล้ท่นเหมือกันเลยในเอ,อือเรามากินน้ำนี่ทุกคนไปใช้เท่าจะชิไปใส่ไปมกินน้ำนะ่ะไปมามากินน้ำอ้อยพี่ไปหรือสี่างไปใส่จะ,ะชิ<า>ะไปใส่ฮะ Ờ, Mách, chịu ờ. nó oi ni mà chịu nóng của bạch yêu bài bay. Hà nội, hello, chịu nóng. Nyang, mà đi sẵn nữa. Ah, hả, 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 nấm hả, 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 nhang, hả, mi hả, เห็นเงินคนละจอกรถสามจอกเอ้าไปเท่านังก่อนเลยนังก่อนนังตั้งก็ไน้ชิฟากันย่างไปซื้อย่างอันนี้นะเอาเปล่าซาจะเป็นยังเป่าทึกระเบิดเออถึกระเบิดบ่ฮะนะ ยางเขพอเจ็ตรเจ็กนี่ยไปกดนี่ยแ้จากปีอะไรถึงระเบิดน่ะอ้าอะรอยาเออเอาให้ลูกสาวเลยนั่นลูกสาวบ่นนะลานลานวะเออยางมาโดนรกไก่หน่อย่นเนาะ ถาก็ไปกวดบอไปซื้อ,อยังกวดาเ่มิวเราก็เป็นพญาติบอกเขาเนยมิ้วเขานยิ้วขี้น้เย็นยิงไปกิน้น้ำ,นนำอ,บบอรร้อยกีนน้ำเย็นๆยันไงแซ่บอกนะแซ่เคยกินยี่บ้าน้ำอ้อยนะ่ะ เออข้าจะทึกระเบิดหน่อยนะให้เพื่อนกินน้ำก่อนทุกคนให้เพื่อนไปต่อกินน้ำดีเมื่อยยิง่งยางต่อเชฟบอหน่อย <laughs> อัวเร่งมอยางแเลนนถึงยางเหมือย่างเมือย่างมาเลยบ่ตัวแรงนี่ลูกเาไปปมีลูกสายมาฮับบะ กินให้หมดเด้อเอเชียมันยิ่งให้อีกกินเลยกินอีกบ่กนน้ำบ่รรคสิบปเลยได้ทุกคนวนนี้ขันยางมาเท่าไหร่แล้วเข้ามากินน้ำเด้องันเข้ามากินน้ำก็ได้นี่น้ำท่านมีน้ำเย็นนะดูน้ำนะกินน้อยๆกินให้หมด มึงเนี่ยมึง้อนด้หมดมึงทำ้งั้นมึงตายไปเออสิบกวดเนาะผากกั่างเนาะย่างไปกวดไม่ต้องอเงินดูฮะมีเงินเนาะเออทุกคนเพิ่นสิเอาเงินให้เดี๋ยวค่นว่านะ พะเชียงเงินให้บาวพุทธแต่ว่าโอ้า่าวพุทธให้กินฟรีให้กินซื้อๆไปเอาเงินได้บื่ต๊ะที่ไหนพ่อเอาอีกเนาะเอาอีกคนละจอกเนาะพ่อพ่อเออเออเออพะเชียเอาเงินให้ทุกคนพะวันเด้โเด้อเด้อขอบใจด้วยเธอไม่มาแม่กินน้ำอีกเด้วยโดยโดยโดยขอบใจลำแลียงคนเด้อโอเคได้งานได้เงินได้ข้คำโดยโดย เอาเอามาเท่าไหรมาแม่กินน้ำอีกเด้อโอเคไวสิไปเลยทุกคนดิมาเท่าตัวคนยางไปก่อนเลยโดยโดยโชคดีเด้อครับคลิปนี้บพจน์เขียนจะได้จบคลิปเท่านี้แล้วเนาะ